งงว่า เอ๊ะ มันมีให้เลือกตั้งหลายตัวนะคะ แล้วหน้าอย่างฉันล่ะ มันเหมาะกับอนุพันธ์ตัวไหนกันแน่นะคะ จะเป็น retinyl ester retinol หรือว่า retinaldehyde หรือว่าจะเป็น retinoic acid แบบนี้ไปเลยจ้านะคะ อืม อันนี้นะคะดรีมก็ต้องบอกว่าต้องลองสังเกตที่ผิวของเราเองค่ะว่ามีลักษณะแบบไหนนะคะ ซึ่งอาจจะถ้าเกิดว่าเป็น Dream เองเนี่ย Dream รู้จักผิวของ Dream เองไงว่าถ้าอย่าง Dream น่ะเหรอคะ อือหือไอพวกที่แบบว่า retinol นะคะ retinaldehyde retinyl ester ไม่ work หรอกค่ะ ผิวอย่างดรีมมันต้องจัดไปเลยค่ะ เล่นไม้แข็งไปเลยนะคะ retinoid ค่ะ เอาอนุพันธ์ตัวสุดท้ายแบบ active form ไปเลยนะคะ เพราะว่าผิวของดรีมเนี่ยถูกการนะคะผ่านการใช้ผ่านสงครามมาเยอะค่ะ สงครามยารักษาสิวนะคะทำให้เรานะคะแหม Benzac ก็ที่เล่าให้ฟังนะคะ เราก็ต้องใช้ตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ถูกไหมเออ ดังนั้นแล้วนะคะเราก็ต้องแบบเล่นไม้แข็งค่ะ อันนี้คือดรีมรู้จักผิวของดรีมเองนะคะ แต่อย่างบางคนค่ะที่ถ้าเกิดว่าโอ้ฉันไปลองนะคะอะลองใช้อย่างหมอดรีมดูซิลอง retinoid เลยอะอะเริ่มที่ความเข้มข้น ศูนย์จุดศูนย์สองห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้ เริ่มน้อยๆก่อนนะคะ แต่ใช้ไปแล้วก็เกิดว่าเอ๊ะทำไมผิวของเรานะคะ มีความ redness แดงนะคะ มี dryness มีความแห้งนะคะ มี scaly มี flaking นะคะ เป็นลอกเป็นขุยนะคะ แล้วก็มี itchiness คันด้วยนะคะ เออ เนาะอันหรือว่าบางคนนะคะ อาจจะรุนแรงถึงขนาดตาแห้งนะคะ ด้วยนะ เราก็ต้องอืแล้วนะคะว่าเอ๊ะฉันคงไม่ได้เกิดมาเพื่อ retinoid แน่ๆเลยนะคะ ลองค่ะ step ถอยหลังกลับนะคะ อาจจะไปยืมเจ้าอนุพันธ์ตัวอื่นมาก่อนอ่ะยังจัดอยู่ในหมวดหมู่ของยาอยู่ค่ะ นั่นก็คือ Differin นะคะ หรือว่า adapalene นั่นเองค่ะ อาจจะไปซื้อ adapalene มาแทนนะคะ แล้วมาลองทาดูซิอัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์เอาเป็นยังไงนะคะ เออ ใช้แล้วมันรอด เออ ไม่เกิดอาการระคายเคืองก็ใช้อันนั้นแหละค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้แล้วไม่รอดอีกล่ะ โอ้ยทำยังไงล่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องถอยหลังกลับมาค่ะ ถอยหลังตาม step ที่ดรีมสอนเลยค่ะ จาก retinoic acid นะคะ หรือว่า retinoid นะคะ ไปเป็น adapalene ใช่ไหมล่ะคะ adapalene ไม่รอดก็ถอยหลังกลับไปเป็น retinaldehyde นั่นเองค่ะ retinaldehyde ไม่รอดก็ถอยไปเป็น retinol นะคะ ไม่รอดอีกก็ถอยไปเป็น retinyl ester ค่ะ เออ นะคะ แบบนี้นี่เองค่ะ ก็คือถ้าใช้ยาที่แบบมีความ potent สูงแล้วไม่รอด ก็ถอยหลังกลับค่ะ ไปใช้ในเรื่องของเครื่องสำอางทั่วไปแทน get ไหมล่ะแต่อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ดรีมอยากจะบอกว่าอ่าบางคนนะคะก็รู้สึกว่าอุ๊ยไอ้พวกนี้มันเป็นยาใช่ไหมล่ะเออถ้าเกิดว่าเราลองถอยห่างนะคะ ไปใช้พวกกลุ่มที่มันเป็นอยู่ในเครื่องสำอางทั่วไปเนี่ยฉันท้องอยู่ ฉันให้นมลูกอยู่ มันก็คงใช้ได้ละมั้งดรีมจะบอกเลยนะคะ ใช้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันก็ยังคงอยู่ในหมวดหมู่ของ retinoid ยังไงล่ะ มันเป็นวิตามิน A derivatives นะคะ เป็นอนุพันธ์วิตามิน A ทั้งหมดค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าวิตามิน A เนี่ยมันถูกงานวิจัยนะคะบอกบอกมาแล้วว่ามันไม่เหมาะกับสตรีมีครรภ์แล้วก็ให้นมบุตรนะคะ เพราะว่ามันสามารถส่งผ่านไปทางรกแล้วก็ทางน้ำนมได้นะคะ ดังนั้นแล้วค่ะ ทั้งเหล่าเลยค่ะ ทั้งเหล่าทั้งก๊กทั้งคลาสของ retinoid นะคะ ก็คือใช้ไม่ได้ค่ะ